สวัสดีค่ะมาพบกับน้องก้าวในช่องก้าวตามรอยนะคะสำหรับ EP นี้น้องก้าวจะอ่านหนังสือเรื่องมานะมานีปิติชูใจบทที่ 5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น้องก้าวนำมาฝากให้เพื่อนๆและน้องๆค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ บทที่ 5 โตมีตา โตมีขา โตมีหู หูโตมีอะไร โตเอาขาถูหู ถูไปถูมา โตถูหูไวไว แบบฝึกให้อ่านว่า กออะกะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออะอะ สออะสะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ ลออะละ ให้อ่านว่า กอเอาเกา กอเอาเกา ดอเอาเดา ตอเอาเตา อเอาเอา รอเอาเรา งอเอาเงา ขอเอาเขา หอเอาเหา สอเอาเสา ถอเอาเถา ตา ตี โต ไต เตา มา มี โม ไม เมา นา นี โน ไน เนา ขา ขี โข ไข เขา มานี มานะ จะปะ กะทะ มะระ อะไร จะไป จะดู ชะนี ดูใจ ไถนา หาเหา ในเตา เอาใจ มีเงา เสาโต จะดูงู จะดูปู จะดูกา ถูกะทะ เถามะระ เอาอะไร อาจะไอ เขาไถนา ไถไปไวไว เอาขาถู เอาใจเขา เดาดูที หาเสามา ในนาเรา เอาใจเรา มาดีดี สีเทาเทา เกาไวไว ไปดูปู ในรูงู บทที่ 5 โตมีตา โตมีขา โตมีหู หูโตมีอะไร โตเอาขาถูหู ถูไปถูมา โตถูหูไวไว แบบฝึกให้อ่านว่า กออะกะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออะอะ สออะสะ ชออะชะ ทออะ ทะ นออะนะ มออะมะ ลออะละ ให้อ่านว่า กอเอาเกา กอเอาเกา ดอเอาเดา ตอเอาเตา อเอาเอา รอเอาเรา งอเอาเงา ขอเอาเขา หอเอาเหา สอเอาเสา ถอเอาเถา ตา ตี โต ไต เตา มา มี โม ไม เมา นา นี โน ใน เนา ขา ขี โข ไข เขา มานี มานะ จะปะ กะทะ มะระ อะไร จะไป จะดู ชะนี ดูใจ ไถนา หาเหา ในเตา เอาใจ มีเงา เสาโต จะดูงู จะดูปู จะดูกา ถูกะทะ เถามะระ เอาอะไร อาจะไอ เขาไถนา ไถไปไวไว เอาขาถู เอาใจเขา เดาดูที หาเสามา ในนาเรา เอาใจเรา มาดีดี สีเทาเทา เกาไวไว ไปดูปู ในรูงู ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ